อย่าเสียพลังงานและเวลากับผู้ชายแบบนี้ ข้อหนึ่งอย่าสูญเสียพลังงานกับผู้ชายที่ไม่เคยสนับสนุนคุณเลย ผู้ชายที่รักคุณจริงๆนะคะ เวลาที่คุณเนี่ยทำอะไร คุณมีเป้าหมาย คุณมีความฝันอะไรเนี่ย เขาจะสนับสนุน เขาจะเชียร์ เขาจะคอยอยู่ข้างๆเสมอ แต่ผู้ชายที่ไม่เคยสนับสนุนคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นความฝัน ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมาย หรือว่าไม่คอยเป็นกำลังใจให้คุณเลยเนี่ย ผู้ชายแบบนี้อย่าไปเสียเวลาด้วยนะคะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่กับผู้ชายแบบนี้ คุณจะสูญเสียพลังงานเวลาที่มีค่าของคุณ เอาเวลาที่มีค่าของคุณนะคะ ไปพัฒนาตัวเองให้สวยขึ้น เก่งขึ้น ยอดเยี่ยมขึ้น ให้คู่ควรกับผู้ชายที่รักคุณและเป็นคนดีนั่นเองค่ะ ข้อสอง อย่าสูญเสียพลังงานกับผู้ชายที่คุณรักเขาข้างเดียว ความรักเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรักใครสักคนแล้วเนี่ย คุณรักเขาข้างเดียว เขาไม่เคยรับรักคุณกลับเลยนะคะ แต่คุณก็ยังคงแบบว่ารักเขารักเขาอยู่งั้น ถ้าคุณทำแบบนี้นะคะสาวๆ คุณจะสูญเสียพลังงานที่มีค่าของคุณและเวลา เพราะเขาจะไม่เคยรักคุณเลย ดังนั้นแล้วนะคะ รักคนที่เขารักคุณเนี่ย คุณจะรู้ว่า เอ้ย ทำไมฉันเป็นแบบเหมือนเจ้าหญิงจังเลย เขาปฏิบัติกับฉันเนี่ยเหมือนเจ้าหญิง คุณจะรู้ว่าความรักมีคุณค่า และคุณจะรู้ว่าคุณเนี่ยมีคุณค่านั่นเองค่ะ ข้อสาม อย่าสูญเสียพลังงานกับผู้ชายที่ต้องการคุณแค่บางเวลาเท่านั้น จำไว้นะคะสาวๆ ผู้ชายที่รักคุณจริงๆเนี่ย เขาจะ priority time เนี่ยให้คุณเนี่ยเป็นอันดับแรก เขาจะแบ่งเวลาให้คุณเนี่ยเป็นอันดับแรก ไม่ว่าคุณเนี่ยจะต้องการเขา คุณแบบรู้สึกว่า เออ คุณเหงานะ มาอยู่ข้างๆฉันหน่อย เขาจะมาโดยทันที แต่ผู้ชายที่ต้องการคุณ แค่เวลาที่เขาต้องการเท่านั้นเนี่ย เป็นผู้ชายที่ไม่น่าคบนะคะ อย่าไปเสียเวลาด้วย เพราะเขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะคะ เวลาที่คุณต้องการเขา เขาไม่มาหาคุณหรอก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาต้องการผลประโยชน์บางอย่างจากคุณเนี่ย เขาจะเป็นฝ่ายที่จะมาหาคุณติดต่อมาหาคุณ ดังนั้นแล้วตัดได้ตัดนะคะ ผู้ชายที่แค่ต้องการคุณเนี่ยบางเวลาเท่านั้นค่ะ ข้อสี่ อย่าสูญเสียพลังงานกับผู้ชายที่คุณเนี่ยประทับใจเขามากๆ แต่เขาไม่เคยสนใจคุณเลยนะคะ ผู้ชายที่เขาเนี่ยแบบรักคุณนะคะ คุณเนี่ยมอบความรักให้เขาใช่ไหมคะ คุณประทับใจคุณสนใจเขาเนี่ย เขาจะรู้สึกว่า เอ้ย เขามีคุณค่ามากๆที่แฟนเนี่ยประทับใจ แฟนรัก แฟนชื่นชม แตกต่างกับผู้ชายที่คุณเนี่ยประทับใจเขา คุณชื่นชมเขา คุณทำสิ่งต่างๆให้กับเขา คุณสนใจเขาอยู่ตลอดเวลา แต่เขาไม่เคยเห็นความดี ไม่เคยเห็นคุณค่าคุณเลยนะคะ ให้สาวๆเนี่ยเดินออกจากผู้ชายแบบนี้ เพราะขืนอยู่ไปเนี่ยเสียพลังงานของเรานะคะ เราจะรู้สึกว่าเราต่ำต้อยด้อยค่า และเสียเวลาที่มีค่าของสาวๆด้วยค่ะ ข้อห้า อย่าสูญเสียพลังงานกับผู้ชายที่ทำให้คุณฟุ้งซ่านอยู่เสมอ ผู้ชายที่รักเรานะคะ จะทำให้เรามีความสุขอยู่เสมอ จะทำให้เรายิ้ม จะทำให้เราหัวเราะอยู่เสมอ ถึงแม้ว่า คุณกับเขาเนี่ยอาจจะงอนกันบ้าง แต่เขาเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่มาง้อคุณมากอดคุณแล้วก็มาขอคืนดีกับคุณ แตกต่างกับผู้ชายที่ชอบทำให้คุณจิตตกฟุ้งซ่านทำให้คุณโมโหทำให้คุณโกรธทำให้คุณแบบเศร้าเสียใจอยู่ตลอดเวลาผู้ชายแบบนี้ถ้าสาวๆอยู่ด้วยแล้ว พลังงานของคุณเนี่ยจะลดน้อยลงนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าใจคุณเนี่ยดาวลงดาวลงไม่มีความสุขแล้วก็สูญเสียเวลาด้วย ดังนั้นอยู่กับคนที่เขาทำให้เรามีความสุขเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ ข้อ หก อย่าสูญเสียพลังงานกับผู้ชายที่ไม่เคยช่วยคุณเนี่ยแก้ปัญหาเลยถึงแม้ว่าปัญหาต่างๆนะคะ สาวๆเนี่ยจะสามารถแก้ไขได้แต่บางครั้งเนี่ยเราต้องการให้แฟนเราใช่ไหมคะช่วยแก้ปัญหาช่วยอยู่ข้างๆผู้ชายที่รักคุณจริงๆนะคะเวลาที่คุณมีความทุกข์เวลาที่คุณมีปัญหาเขาจะไม่ไปไหนเขาจะคอยช่วยแก้ปัญหานั้นเนี่ยให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแต่ผู้ชายที่ไม่เคยช่วยแก้ปัญหาเลยเวลาที่คุณมีปัญหาเนี่ยหายเข้ากลีบเมฆไปเลยผู้ชายแบบนี้อย่าไปสูญเสียพลังงานของสาวๆและเวลาที่มีค่าของสาวๆนะคะให้คุณเนี่ยแบบ say goodbye ผู้ชายแบบนี้เพราะผู้ชายในโลกใบนี้มีเยอะแยะมากมายนะคะคุณทำตัวให้ดีคุณทำตัวให้มีค่าคุณทำตัวให้สวยคุณทำตัวให้เก่งวันหนึ่งคุณจะเจอผู้ชายที่รักคุณและก็เห็นคุณค่าคุณอย่างแน่นอนนะคะลองเอาหกข้อคิดนี้ไปใช้ดูนะคะสาวๆแล้วคุณจะสามารถ ลบผู้ชายที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตได้อย่างง่ายดายด้วยรักจากครูนุชค่ะ